ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกานะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำให้ตำรวจเพิ่มความเข้มข้นในการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างค่ะ ในการประชุมมอบนโยบายปฏิบัติงานศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นให้ตำรวจเพิ่มมาตรการปราบปรามโดยเฉพาะกรณีที่เป็นภัยต่อประชาชนเช่นแก๊งรถตู้และมือปืนรับจ้างโดยมอบให้พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างและมอบให้พลตำรวจตรีชัยวัฒน์เกตวรชัยเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการร่วมสืบสวนกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนโดยนำฐานข้อมูลเดิมมาพัฒนาให้ถูกต้องชัดเจนและเก็บรักษาไว้ที่กองบังคับการกองปราบปรามขณะเดียวกันนะคะจะประสานงานกับทางกรมราชทัณฑ์เพื่อนำข้อมูลผู้ที่พ้นโทษมาเฝ้าระวังการกระทำผิดซ้ำพร้อมทั้งฝากให้ประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสผ่านทางสายด่วน 1599 เพื่อสืบสวนขยายผลโดยยืนยันจะให้ความคุ้มครองผู้ที่แจ้งเบาะแสอย่างดีที่สุดค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะเตรียมสร้างศูนย์เรียนรู้วิธีคัดแยกและกำจัดขยะเพื่อให้ประชาชนเรียนรู้ค่ะ นายประเดิมชัยบุญช่วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตห้วยขวางในฐานะเลขาคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 2558 ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของกระบวนการกำจัดขยะที่ศูนย์กำจัดขยะอ่อนนุชเขตประเวศกรุงเทพมหานครซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ 580 ไร่มีปริมาณขยะ 10,000 ตันต่อวันจาก 20 เขตที่ส่งเข้ามากำจัด 3-4,000 ต่อวันโดยแบ่งวิธีกำจัดขยะเป็น 2 ส่วนคือทำปุ๋ยและคัดแยกขยะส่วนที่ยังมีประโยชน์ไปใช้ขณะเดียวกันก็ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมโดยรอบทั้งการบำบัดน้ำเสียและรณรงค์เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดนอกจากนี้นะคะยังมีโครงการสร้างศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกกำจัดขยะอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ชาวเม็กซิโกรวมตัวกันเดินขบวนประท้วง ต่อต้านแผนปฏิรูปองค์กรด้านพลังงานของภาครัฐค่ะ ชาวเม็กซิโกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ได้รวมตัวการเดินขบวนไปตามถนนในกรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อแสดงความไม่พอใจ หลังจากที่วุฒิสภาได้ผ่านร่างกฎหมายปฏิรูปองค์กรด้านพลังงานของภาครัฐ ที่เปิดทางให้สามารถแปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเป็นเอกชนได้ทำให้ผู้ประท้วงเกิดความหวั่นวิตกว่า เมื่อองค์กรด้านพลังงานภาครัฐถูกแปรรูปไปแล้ว จะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ทำให้ต้นทุนการผลิตและเก็บเกี่ยวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะบรรดาผู้ประท้วงยังวิตกว่า หลังกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้แล้ว จะพลอยทำให้มาตรการอุดหนุนราคาน้ำมันภาครัฐ ถูกยกเลิกไปด้วยค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลานี้แล้วนะคะ รับชมข่าวได้อีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า สวัสดีค่ะ